การครั้งหนึ่งมีชายผู้หนึ่งชื่อมั่นเขาเป็นคนที่ใจโลภเห็นแก่ได้ไม่กลัวบาปบุญคุณโทษเขามักคิดหาวิธีเอาเปรียบผู้อื่น เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์วันๆมั่นชอบเดินไปตามหมู่บ้านคอยสอดส่องหาช่องโหว่เพื่อจะหลอกลวง วันหนึ่งมั่นได้ยินข่าวว่ามีชาวบ้านเก็บทองคำโบราณจากทุ่งนาร้างเขาเกิดความอยากได้ทันทีแต่ไม่อยากเหนื่อยหาเองจึงคิดอุบายมาหลอก เขาทำทีเป็นนักพรตปลอมแต่งตัวขาวสะอาดเดินเข้าหาหญิงชราคนหนึ่ง ที่เพิ่งเก็บทองมาได้เขาพูดเสียงอ่อนโยนว่า แม่เฒ่าเอ๋ยของล้ำค่านี้มีคำสาป หากเก็บไว้เองจะนำทุกภัยมาแต่ถ้ามอบให้ข้าไปบำเพ็ญกุศลจะกลายเป็นบุญใหญ่แก่เจ้า หญิงชราคนซื่อหลงเชื่อถ้อยคำจอมปลอมจึงยกทองคำนั้นให้มั่นไปทั้งหมด มั่นหัวเราะในใจคิดว่าตนฉลาดนักที่หลอกคนง่ายๆได้แต่หารู้ไม่ว่านี่เป็นเพียงอุบายแรกของคนบาปที่จะพาตนลงสู่ห้วงเหวลึกแห่งบาปกรรมหลังจากมั่นได้ทองคำจากหญิงชราเขาก็เอาไปขายได้เงินจำนวนมากใช้ชีวิตกินดื่มหรูหราชาวบ้านบางคนก็อิจฉาบางคนก็เริ่มสงสัยว่าเขาได้ทรัพย์จากที่ใด แต่ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่มั่นนอนหลับเขาฝันเห็นหญิงชราที่เขาหลอกเธอมายืนร้องไห้ต่อหน้าพูดว่า เจ้าได้ของข้าไปด้วยเล่ห์แต่สิ่งที่ตามมาคือบาปเคราะห์เจ้าจะไม่มีวันใช้ทรัพย์นั้นอย่างสงบสุข มั่นสะดุ้งตื่นใจเต้นแรงแต่ก็ยังไม่เข็ดเขากลบความกลัวด้วยการบอกตัวเองว่านั่นแค่ฝัน ไม่นานหลังจากนั้นทองที่เขาได้ไปก็กลายเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์เพื่อนฝูงเริ่มแตกแยกมีคนมาขอเงินไม่หยุดพอปฏิเสธก็ถูกนินทาว่าใจดำบางคืนเขาได้ยินเสียงเหมือนใครมากระซิบข้างหูว่า คืนของที่ไม่ใช่ของเจ้ามิฉะนั้นเจ้าจะไม่รอด มันเริ่มหวาดระแวงเห็นใครก็เหมือนจะมาชิงสมบัติของเขาเองความสุขที่คิดว่าจะได้จากอุบายกลับกลายเป็นทุกข์ใหญ่ที่เริ่มกัดกินหัวใจเขาอย่างช้าๆเมื่อมั่นสะสมบาปจากการหลอกลวงผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆชาวบ้านก็เริ่มจับได้ว่าเขาไม่ได้เป็นนักพรตจริงแต่เป็นคนเจ้าเล่ห์ที่ใช้กลลวงแสวงหาผลประโยชน์ข่าวลือแพร่ไปทั่วหมู่บ้านความเชื่อถือที่เคยมีหายไปหมดสิ้น วันหนึ่งมั่นพยายามจะหลอกพ่อค้าต่างถิ่นด้วยอุบายเก่าๆเรื่องของต้องสาปแต่คราวนี้พ่อค้าไม่หลงเชื่อเขาร่วมมือกับชาวบ้านจับมั่นได้ขนังคาเขา มั่นถูกนำตัวไปต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านทุกคนต่างประณามว่าเขาเป็นคนบาปที่ใช้เล่ห์เพื่อตนเองของที่เขาเคยโกงมาก็ถูกยึดคืนทั้งหมดมั่นหมดสิ้นทั้งทรัพย์สินและชื่อเสียง คืนนั้นเขานั่งอยู่ลำพังในกระท่อมร้างความว่างเปล่ากัดกินหัวใจเสียงกระซิบที่เคยได้ยินในความฝันกลับดังก้องขึ้นอีกครั้ง ของที่ไม่ใช่ของเจ้าสุดท้ายก็ไม่อาจเป็นของเจ้า มั่นทรุดลงร่ำให้รู้ซึ้งว่าความโลภและเล่ห์กล ทำให้ชีวิตพังพินาศและนี่คือผลกรรมที่เขาหนีไม่พ้นหลังจากมั่นสูญเสียทั้งทรัพย์สินและศรัทธาของชาวบ้านเขาก็กลายเป็นคนน่าสงสารไม่มีใครอยากคบหาต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในกระท่อมร้างป่วยไข้แต่ไร้คนเหลียวแล วันหนึ่งมั่นเดินโซเซไปถึงวัดด้วยร่างกายอ่อนแรงหลวงตาเห็นเข้าจึงให้ข้าวน้ำและถามว่า เจ้าได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตหรือยัง มั่นน้ำตาไหลยอมรับความผิดทั้งหมดที่เคยทำและเอ่ยว่า ข้าเพิ่งรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการโกงเอาของผู้อื่น แต่มาจากใจที่สงบและไม่เบียดเบียนใคร หลังจากนั้นไม่นานมั่นก็สิ้นใจลงอย่างสงบที่วัดแต่เรื่องราวชีวิตของเขากลายเป็นอุทาหรณ์ที่หลวงตาและชาวบ้านเล่าขานต่อเพื่อเตือนลูกหลาน